ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ อ่าไทอีสานทุ่งกุลาครับผม พาพี่น้องมาเมืองเขาทุ่งกุลาช่วง อ่าเป็นฟ้าเป็นฝนเนี่ยครับแต่ว่ากับยังบ่ทันแห้ง ก็มีแค่ลิ้นลิ้น มื้อนี้ก็ลิ้นครึ้มแบบนี้อยู่เบิดมือครับพี่น้อง น้ำก็ยังบ่ทันได้หุงครับเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ตกหนัก ยังบ่ทันได้ตกแห้งอ่า โดยรวมก็สิมี พวกหญ้า ต้นสโน อ่าแล้วก็หญ้าขี้อ้นครับเพิ่นว่าครับ หน้าหนานี่ ต้องมาแบบมาถอนออกครับมาถอนออกมามาเกี่ยวออก ใส่ เกี่ยวใส่ อ่า มือถอนครับให้ต้นขึ้นสูงอีกจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่า บางคนเพิ่นก็ตัดครับ แต่ว่าปีนี้คงคงสิบ่ตัดครับปีนี้ ครับมาเมืองหน้าครับ <laughs> ปีนี้มันแล้งแห้งกะ ที่บ่ตัดพอตัดแล้วย่านเขามันมันขึ้นบ่บ่ทัน ย่านมันเขามันขึ้นบ่ทันหญ้าขึ้นบ่ได้ครับ บางหม่องเพิ่นก็เริ่มตัดแล้ว ถึงเจ้าของก็บ่มีงัวครับเพิ่นก็มีงัวก็ตัดให้งัวนี่คันตัดก็สิตัดทิ่มซื่อๆก็ ถึงเสียดายครับนี่หญ้าต้นหญ้าขี้อ้น คันถ้าเฮาบ่ถอนออก ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยัง ก็สิติดไปกับข้าว สิเป็นเม็ดหญ้าเม็ด อ่าเป็นข้าวที่บ่งามไปครับพี่น้อง บางหม่องก็ได้แห้งแห้งจนว่าข้าวมีเดินตาย น้ำยังบ่ทันมีเลยครับในไหนาตกบ่ทันแห้งปานใดครับ ตกพอได้ความชุ่มชื้น บ่ทันได้ถึงขั้นว่าแห้ง ครับผมพี่น้อง ก่อนตะเว็นสิตกดิน มาอัปเดตทุ่งกุลาปีนี้ให้เบิ่งครับทุ่งกุลา ปีนี้ถือว่าแล้งโดนครับแล้งโดน แล้งนานเข้าเดือนสิงหาแล้วยังแล้งอยู่ ปกติช่วงสิงหา กันยาเนี่ยสิเป็นช่วงฝนเริ่มแบบได้น้ำได้ ฉีดปุ๋ยบำรุงได้ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ยยูเรียน้ำหลายรอบแล้วครับปีนี้ จะรู้สึกว่าน้ำยังบ่ทันมา เปรียบเทียบกับปีที่แล้วมาตั้งแต่เดือนมิถุนาได้ดำนาครับกรกฎาสิงหาก็ได้เริ่มบำรุงเต็มที่เม็ดเขาก็งาม อ่าพี่น้องเพิ่นสั่งซื้อไปเพิ่นเห็นเม็ดเขาเพิ่นก็ว่าเม็ดเขางามเม็ดเขาดี อ่าครับ กินเขาที่ปลอดภัยปลอดสารพิษปลอดสารเคมีครับ ปีนี้ก็สิเฮ็ดแบบปลอดสารพิษคือเก่าครับที่ได้ มา อ่ากำจัด นะพวกวัชพืชกำจัดหญ้ากำจัดต้นที่มันเกิดขึ้นมาหลายๆอยู่นี่แหละครับก็สิได้มา มาถอนมาลกครับ ใช้เวลาอยู่ อ่าโดนเติบครับ รอฟ้ารอฝนนำครับพี่น้อง ทุ่งกุลาของไห้ของเฮาก็เป็นข้าวหอมมะลิ ที่หอมขึ้นชื่อระดับโลกครับ ผ่านฤดูกาลผ่านแล้งผ่าน ฝน ผ่านหนาว สามฤดูเฮ็ดให้เขาเกิดแบบสภาวะปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเกิดความเครียด เป็นการ ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติอยู่ทุกฤดูกาล ก็เฮ็ดให้มีหลั่งสารแห่งความหอมออกมาครับเป็นข้าวหอมพิเศษ อันนี้สายพันธุ์ ข้าวขาวดอกมะลิลอยหาครับคือหรือข้าวใหญ่ครับหอมมะลิใหญ่ จะให้เม็ดใหญ่งามจะหอมกว่าข้าว มะลิทั่วๆไปครับพี่น้อง เป็นสายพันธุ์ที่เป็นปลอดสารพิษปีที่แล้ว ทำนาแบบวิถีธรรมชาติครับบ่ได้ใส่เคมีบ่ได้ใส่ ยากำจัดหญ้ากำจัด วัชพืชใดๆทั้งสิ้นครับ นี่ครับเริ่มมาแล้วครับฝนก็ตั้งเขามาอีกรอรุ่นมือแรงอีกครับตก น้อยตกเรื่อยๆก็ยังดีครับดีกว่าบ่ตกเลยนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งสำนีก่อนนะครับมื้อนี้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ